ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหซอมบี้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 เต็มไปหมดเลย โอ้โห เห็นแล้วนะครับ น่ากลัว ซอมบี้ โอ้ยอย่ามานะซอมบี้ สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะ ผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับ ทั้งคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ผมการันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ ช่องใหญ่ ๆ เขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคา 799 บาทนะครับบุคคลทั่วไป 999 บาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษา 799 บาท แล้วก็คนทั่วไป 999 บาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อ 2 คอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ 1,499 บาทเท่านั้นเองครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับโอ้โห เมื่อกี้เปิดคลิปก็เป็นแบบว่าอาจจะเล่นใหญ่เล่นใหญ่ acting ไปนิดนึงนะครับผมโอ้โหวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังซอมบี้เป็นซีรีส์ซอมบี้ที่กำลังมาแรงแบบสุดๆเลยนะครับผม ชื่อภาษาไทยนั่นก็คือมัธยมซอมบี้นะครับ ภาษาอังกฤษนั่นคือ All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้นะครับเป็นซีรีส์มาแรงจาก Netflix นะครับผมเกาหลีใต้ส่งเข้าประกวดอีกแล้วนะ ก็คือเป็นซีรีส์จากเกาหลีที่มีคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งเลย ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาในคลิปนะ ผมอ่ะ แอบบอกนิดนึงก็คือ แอบอิจฉาพูดตรงๆเลยแอบอิจฉาซีรีส์วงการละครของเกาหลีนะครับผมคือเขาทำมาแต่ละเรื่องเนี่ยคือแบบดีมากๆดีมากๆเลยแต่แบบตั้งแต่ปีที่แล้วหรืออะไรเนี่ยก็คือแบบโอ้โหซีรีส์เกาหลีนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะแล้วก็มีหลากหลายแนวที่ให้เราได้รับเสพรับชมกันเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็เปิดมาต้นปีนะครับผมกับมัธยมซอมบี้นะ เรื่องราวผมจะพูด ไม่สปอยแล้วกันจะแบบว่าประมาณรวมๆนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีครูอยู่คนหนึ่งคืออาจารย์ในโรงเรียนของเนี้ยแหละอาจารย์เนี้ยก็คือแบบว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ลูกของเขาอ่ะคือโดนบูลลี่แบบ หนักหน่วงมากทั้งการทำร้ายร่างกายทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ลูกของเขาอ่ะ ไม่สู้ไม่สู้เลยเขาก็เลยพยายามที่จะทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งที่จะให้ลูกเขาแข็งแกร่งขึ้น เอาแบบสั้นๆง่ายๆนะ พอหลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยก็ลูกก็กลายเป็นซอมบี้ และทีเนี้ยไอเชื้อซอมบี้ตัวนั้นอ่ะมันได้กำเนิดมาในบนโลกแล้วไง ก็เลยแบบว่า มีนักเรียนที่แบบไปโดนกัดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้กลายเป็นซอมบี้ทั้งโรงเรียนจะบอกว่าทั้งโรงเรียนไม่ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเป็นทั้งจังหวัดเป็นทั้งจังหวัดหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับผมซึ่งแบบ สเกลมันค่อนข้างที่จะใหญ่เอาจริงๆนะแต่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆอ่ะมันจะแยกเป็น2 main เลยก็คือว่าเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนที่แบบเราเหล่าตัวเอกอยู่ที่มีซอมบี้วิธีเอาตัวรอดอะไรต่างๆนานาแล้วก็ในเมืองที่แบบว่าก็โดนซอมบี้เหมือนกันเมืองก็ เป็นเมืองร้างเมืองซอมบี้เหมือนกันนะคือ มันดีอย่างที่ แยกมา2อะไรเงี้ยมันจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมอ่ะ ส่วน จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องโดยรวมๆประมาณแล้วว่ามันเป็นหนังซอมบี้ที่อาจจะไม่ได้ perfect มากมาย อาจจะไม่เหมือน Sweet Home Sweet Home ที่เป็นของเกาหลีเหมือนกันอันนั้นจะคนละแนวกันไม่ขอมานับแล้วกันแต่ว่ามันก็สนุกเหมือนกันแต่มันเป็นแนวซอมบี้ที่ มันก็เป็นสูตรสำเร็จซอมบี้อ่ะเอาจริงๆมันเป็นสูตรสำเร็จเลยแต่ว่าที่ต้องชื่นชมเลยคือนักแสดงทุกคนเนี่ยเล่นดีมากๆเล่นดีแบบดีสุดๆเลยอ่ะก็เลยแบบ อ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องกันต่อนะวันนี้ผมเปิดวาร์ปนักแสดงของ เรื่องมัธยมซอมบี้นะครับผมอ่ะโอเครูปภาพนะครับผมเอามาจาก เว็บไซต์ของเซลเฮียนะครับผมยังไงก็ขออนุญาตด้วยนะครับผมอันนี้ คนแรกนะครับผมนางเอกของเราก็คือพักจีซูนะครับรับบทเป็นนัมโจนะครับผม นางเอกคนนี้นี่ก็คือแบบ เอาจริงๆอ่ะบทเธอก็ดีนะแต่ว่า งงแงงงแงงไปนิดนึงได้สักนิดนึงนะก็คือโดยส่วนตัวคือนัมโจเนี่ยเป็นคนที่เรียนไม่เก่งแต่ได้ความสามารถต่างๆการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยจากพ่อซึ่งเป็นแบบว่าเป็นหน่วยกู้ชีพพ่อเป็นหน่วยกู้ชีพก็ เป็นนางเอกนะของเรื่องนี้โอเคต่อไปครับผม ยุนซันยองนะครับผมรับบทเป็นชองซานพระเอกของเรานะพระเอกของเราเนี่ยก็คือ เอาจริงๆแล้วก็คือเป็นคนแบบรับความถูกต้องสนุกสนานร่าเริงแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นพระเอกที่ค่อนข้างที่จะ โอเค โอเคเลยโอเคแล้วเขาก็มีปมบางอย่างที่จะได้แบบ อ่ะไปดูเองไม่อยากผมไม่อยากจะเล่าแต่ว่าเขามีปมบางอย่างที่มันสำคัญมากกับเนื้อเรื่องนะครับผมอ่ะคนนี้เลยคนนี้คนต่อไปนี่คือทีเด็ดเลยผมบอกว่าผมเชื่อว่า80-90% ของคนที่ดูมัธยมซอมบี้มานะจะชอบบทคนนี้มากแล้วก็ชอบนักแสดงคนนี้สุดๆซึ่งผมก็เป็นทีมหัวหน้าห้องเหมือนกันครับผม <laughs> ก็คือคุณโจฮียอนนะครับผมรับบทเป็นนำลานะโหนำลาหัวหน้าห้องแสนน่ารักของเรานะ นิ่งๆนิ่งๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอ้โหโคตรน่ารักเลยโอ้โหทำไมตอนเรียนเราไม่มีหัวหน้าห้องแบบนี้มั้งวะเฮ้ยแอบใจอ่ะนำลาก็จะมีบทบาทสำคัญสำคัญมากๆกับซีรีส์มัธยมซอมบี้นะครับผมไม่เล่าแล้วกันนะใครดูแล้วก็ ยังไงก็นั่นแหละเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะคือแต่นำลานี่คือแบบในใจตาม IG เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ต่อไปครับผม EU มีรับบทเป็นนายองนะครับผม EU มีเนี่ยเราได้เห็นเธอครั้งแรกจาก Squid Game นะออกมาไม่ได้เยอะมากใน Squid Game แต่ว่าเล่นเล่นเรื่องมัธยมซอมบี้เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งทำให้แบบว่ามีเรื่องราวพลิกผันอะไรไปอย่างนี้แล้วกันผมพูดกันนี้แล้วก็ เล่นได้โคตรดี เล่นได้โคตรน่าหมั่นไส้ หลายๆคนอาจจะเห็นมีมมาแล้วที่แบบว่าเธอโดน นายองเนี่ยโดนนำลาตบพวกโหเป็นฉากที่โคตรสะใจผมบอกเลยเล่นกันได้ดีมากและสะใจสุดๆนะเธอก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม ต่อไปนะครับผม ยูอินซูครับรับบทเป็นวีนัมวีนัมนี่ก็คือเหมือนเป็นตัวร้ายของเรื่องแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเป็นตัวร้ายของเรื่องก็ โอ้ไม่เล่าเยอะแล้วกันแต่ว่าเขาก็มีปมอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็โหเป็นตัวที่โคตรอึดบอกเลยว่าโคตรอึดถือว่าสุดยอดนะครับผมกับกวีนำนะ ต่อไปนี่โอ้โหบอกเลยว่าขวัญใจของผมเช่นกันนะ เอาโอ้เลือกไม่ได้ระหว่างหัวหน้าห้องกับพี่สาวคนนี้นะเอาจริงๆแบบว่าผมให้เบียดกันเลยนะครับนั่นคือคุณฮาซึงลีครับรับบทเป็นจางฮาริก็คือเป็นพี่สาวของเพื่อนในกลุ่มพระเอกนะครับผมพี่สาวนักธนูของเรานั่นเองโคตรน่ารักคือบทจะคล้ายๆนำลาเหมือนกันก็คือจะคล้ายๆหัวหน้าห้องก็คือแบบว่า นิ่งๆนิ่งๆแต่ว่าเป็นพี่สาวนักธนูที่ยิงธนูที่แบบโคตรโคตรเก่งโคตรเก่งอะครับผมโหดน่ารักน่ารักน่ารักมากนะครับผมหูขวัญใจผมนี่เมน2ตัวเลยนะ ต่อไปครับผมพักโซโลมอนนะครับรับบทเป็นซูยอกนะครับซูยอกนี่ก็คือเป็น นักเรียนรูปหล่ออยู่ในกลุ่มพระเอกนะครับผมแล้วก็แบบว่าในเรื่องเนี่ยเขาคู่กับนำลา คู่กับหัวหน้าห้องนะซึ่งแบบ จิ้นอะบอกเลยว่าจิ้นนะคือรูปหล่อเก่ง เก่งแบบว่าเรื่องการชกต่อยอะไรเงี้ยคือเขาเก่งเก่งสุดๆนะครับผม อ่ะต่อไปครับผมลีอึนแซมนะครับรับบทเป็นพักมีจินพักมีจินเนี่ยก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มของพี่สาวนักธนูนะ คนนี้ก็เล่นดีทำตัวน่ารำคาญได้เยอะมากคือแบบจะเถียงจะด่าอย่างเดียวอ่ะคือรับบทมาแบบเหมือนจะ ชีวิตนี่คือแบบกูจะเถียงกูจะเถียงอย่างเดียวอ่ะโหแอบบอกเลยเหมือนเมียผมเลยแม่งไอ้อะไรแม่งก็จะเถียงอย่างเดียวเลยเถียงไว้ก่อนขอให้เถียงไว้ก่อนขอให้เสียงดังไว้ก่อนนะเล่นดีพักมีจินนะครับผม อ่ะต่อไปครับผมทรงซัมยอนนะครับรับบทเป็นจางวูวินนะครับโอ้ก็คือคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของพระเอกอยู่ในกลุ่มของตัวเอกเหมือนกันนะครับผมก็สุดยอดเล่นดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้เรามากับการพูดของมวลรวมๆเลยนะว่ามัธยมซอมบี้เป็นยังไงถ้าเต็ม10แล้วอ่ะส่วนสำหรับตัวผมอ่ะผมให้มัธยมซอมบี้อยู่ที่ประมาณสัก7ละกันครับผม7ค่อนไป8ได้ 7.5 ละกัน มันเป็นหนังซอมบี้ที่สุดสำเร็จไม่ได้แบบมีพลิกแพลงหรือพิเศษอะไรมากมายจากที่เราเคยดูกันมานะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน การวางบทการวางดำเนินเนื้อเรื่องอ่ะ บางทีก็มีที่แบบดูไปก็แบบ อย่างวะ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ใช่เหรอ มันบางทีแบบ มันมีตัวละครบางตัวผมไม่สปอยเหมือนเดิมคือ ไม่พูดชื่อแล้วกันมันมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่แบบว่าโอ้วางบทมาไว้แบบทุกตอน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 เลยแล้วพอแบบมาตอนท้ายๆแล้วก็แบบว่า ฮะ ทำไม อย่างนี้เลยเหรอขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า ประมาณนั้นส่วนมัธยมซอมบี้ก็เป็นซีรีส์ที่ดูได้เพลินๆสนุกนะครับผมการถ่ายทำการอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีและซีรีส์เรื่องนี้ใช้แบบโดรนเยอะโดรน FPV อะไรเงี้ยเยอะเป็นภาพมุมที่สวยสวยงดงามแล้วก็นักแสดงที่เล่นเป็นซอมบี้ทุกคนสุดยอดบอกเลยว่าเป็นซอมบี้ที่เชื่อจริงๆว่าคือซอมบี้นะครับผมแล้วก็ได้ข่าวมาว่า วิธีการเบื้องหลังงานถ่ายทำของเขาอ่ะคือฉากตึกโรงเรียนเขาสร้างตึกขึ้นมาจริงๆในสตูเลยนะที่แบบ <laughs> ดีเลยนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้ว เหงาๆหรือไม่มีอะไรทำเนี่ยคือผมแนะนำเลยมัธยมซอมบี้นะคุณดูตอนแรกคุณจะโดนตกให้เป็น12ตอนรวดเลย <laughs> แล้วก็ใครเมนตัวไหนใคร FC แบบว่าจัดตัวไหนเหมือนผมแบบหัวหน้าห้องกับพี่สาวนักธนูนะบอกเลยว่าสองคนนี้รักหมดหัวใจ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปประมาณนี้นะมาแนะนำซีรีส์ให้ดูกันนะครับผมมัธยมซอมบี้ยังไงก็ ลองไปติดตามชมกันได้นะครับผมอ่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ